สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้กันในเรื่องใหม่ค่ะ สัปดาห์ที่ หก ชั่วโมงที่ หนึ่ง นะคะ การเขียนรายงานจากการศึกษาค้นคว้าค่ะ เรามาดูตัวชี้วัดการเรียนรู้นะคะ การเขียนรายงานการศึกษาค้นคว้าและโครงงานนะคะ ททหาร สองจุดหนึ่ง ม หนึ่งทับแปด ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายนะคะลูก การเขียนรายงานคือการเขียนอธิบายรายละเอียดของเรื่องที่ได้ศึกษาค้นคว้านะคะ ในการเขียนรายงานจึงควรนำวิธีการย่อความหรือการเขียนบันทึกนะคะมาใช้ให้เป็นประโยชน์ร่วมด้วย และวิธีการเขียนรายงานนะคะ เรามาดูกันนะลูก หนึ่ง ก็คือการรวบรวมข้อมูล เมื่อกำหนดหัวข้อของรายงานแล้วนะคะ จะต้องรวบรวมข้อมูลที่จำเป็นและเกี่ยวข้องกับหัวเรื่อง โดยค้นคว้าข้อมูลจากสิ่งพิมพ์ประเภทต่างๆนะคะ ประกอบด้วยนะคะ ข้อที่สองก็คือการจัดข้อมูลค่ะ เมื่อเราได้หัวข้อของเรื่องและค้นคว้าแล้วนะคะ เราจะมาจัดข้อมูลกันนะคะ สองจุดหนึ่ง เลือกเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อรายงานนะคะ สองจุดสอง เรียงลำดับข้อมูลโดยเชื่อมโยงให้เห็นความเกี่ยวเนื่องของกันนะคะ ของข้อมูลอย่างชัดเจนและเข้าใจได้ง่าย ข้อที่สามนะคะ ก็คือการเรียบเรียงเนื้อหา เมื่อจัดลำดับข้อมูลแล้วนะคะ ให้นำข้อมูลมาเรียบเรียงเป็นรายงานตามลักษณะของข้อมูลค่ะ และข้อที่สี่ก็คือการเขียนอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูล โดยนะคะ สี่จุดหนึ่ง เราจะเรียงลำดับผู้แต่งตามพยัญชนะไทย ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ถ้ามีการอ้างอิงจากเอกสารภาษาอื่นด้วย ให้เขียนต่อจากเอกสารอ้างอิงภาษาไทยค่ะ ข้อที่ สี่จุดสอง ลักษณะของการเขียนอ้างอิงจากแหล่งต่างๆ จะมีหลักการดังนี้นะคะ เริ่มจากข้อมูลที่ต้องระบุก็ได้แก่ชื่อผู้แต่ง ชื่อหนังสือ สำนักพิมพ์ สถานที่พิมพ์ ปีที่พิมพ์ค่ะ ถ้าผู้แต่งมีฐานันดรศักดิ์บรรดาศักดิ์นะคะ ก็ให้เขียนชื่อตามด้วยเครื่องหมายจุลภาคนะคะ ดังตัวอย่างในวงเล็บนะคะลูก และฐานันดรศักดิ์หรือบรรดาศักดิ์ต่อกันนะคะ ดูตัวอย่างในกรอบนะคะ ปราบดาหยุ่นนะคะ ก็จะเป็นชื่อของผู้แต่ง หนังสือก็คือความน่าจะเป็น นะคะ สำนักพิมพ์สถานที่พิมพ์นะคะ แพรวสำนักพิมพ์ ปีที่พิมพ์คือ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า วิจิตรวาทการนะคะ แล้วก็จะเห็นจะเห็นเครื่องหมายจุลภาค และตามด้วยฐานันดรนะคะ ก็คือหลวงนะคะ ศาสนาสากล เปรียบเทียบศาสนาลัทธิ และปรัชญาต่างๆทั่วโลก พิมพ์ครั้งที่สอง พระนคร โรงพิมพ์สธรรมภักดี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นี่เป็นตัวอย่างนะคะ วิธีการเขียนรายงานในข้อที่ห้า เรามาสู่การจัดทำรูปเล่มรายงานค่ะ เมื่อเรียบเรียงเนื้อหาของรายงานเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำเนื้อหานะคะ มาจัดทำรูปเล่มโดยมีส่วนประกอบดังนี้นะคะลูก เริ่มจากปกนะคะ คำนำสารบัญเนื้อเรื่องและรายการอ้างอิงหรือบรรณานุกรมค่ะ คุณครูมีตัวอย่างปกรายงานให้เรียนชมนะคะ รายงานเรื่องก็เติมชื่อเรื่องไปนะคะ เสนอแด่ใครนะคะ ก็ใส่ชื่อคุณครูไปนะคะ ผู้จัดทำก็ประกอบด้วยรายชื่อเลขที่และชั้นนะคะ รายงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มสาระการเรียนรู้ หนูก็ใส่ชื่อวิชาไปนะคะ ภาคการศึกษาที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะ การเขียนรายงานโครงงานกันบ้าง โครงงานก็หมายถึงการศึกษาเพื่อแสวงหาความรู้หรือสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ประเภทของโครงงานนะคะ ก็จะมีโครงงานประเภทสำรวจ โครงงานประเภททดลอง โครงงานประเภทพัฒนาหรือประดิษฐ์ และโครงงานประเภทสร้างทฤษฎีหรือการอธิบายค่ะ คราวนี้จะไปดูขั้นตอนของการเขียนรายงานโครงงานนะคะ ก็มีอยู่ ห้า ขั้นตอนค่ะ คือการกำหนดชื่อเรื่องของโครงงาน ระบุชื่อผู้จัดทำโครงงาน ระบุชื่อที่ปรึกษาโครงงานนะคะ อธิบายความเป็นมาและความสำคัญในการทำโครงงาน และบอกจุดมุ่งหมายค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาศึกษาเรียนรู้นะคะ ถึงหลักและวิธีการเขียนรายงานและโครงงานกันนะคะ ในชั่วโมงหน้านะคะ เราจะมาเรียนรู้ถึงการเขียนรายงานในส่วนประกอบต่างๆกันนะคะ วันนี้ขอให้เด็กๆทบทวนความรู้นะคะ ลูก แล้วกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ